การประชุมกรอบความร่วมมือและกำหนดนโยบายโทรคมนาคมของหน่วยงานกำกับดูแลโทรคมนาคมของกลุ่มประเทศอาเซียน ระหว่างกสทช.ไทย และกสทช.มาเลเซีย ณ กรุงกัวลาลัมเปอร์ที่ผ่านมา ที่ประชุมให้ความสำคัญกับประเด็นการลดราคาค่าโทรศัพท์ระหว่างประเทศ และลดค่าเชื่อมต่อระหว่างโครงข่ายระหว่างประเทศเพื่อคุ้มครองผู้บริโภค
ประเทศมาเลเซียเองเนี่ยก็มีความร่วมมือกับทางประเทศสิงคโปร์แล้วก็ทำให้ โรมมิ่งนะครับหรือค่าเชื่อมต่อใน ระหว่างประเทศเนี่ยในกลุ่ม อาเซียนนะครับระหว่างประเทศมาเลเซียกับประเทศสิงคโปร์นี่ถูกลง เพราะฉะนั้นเมืองไทยเราเนี่ยถ้าเรามีความร่วมมือ แล้วเราเดินใน2ระดับนะครับคือในระดับของแต่ละประเทศเองทาง regulator คืออย่างในส่วนของประเทศไทยกสทช.ของประเทศไทยก็จะพูดคุยกับทาง operator หรือผู้ประกอบการในประเทศไทยของมาเลเซียก็จะพูดคุยในฝั่งของเขาแล้วก็มาร่วมมือกันนะครับค่า เชื่อมต่อเนี่ย เราจะพยายามให้มันถูกลงตรงนี้ก็จะเป็นประโยชน์ต่อผู้บริโภค
ปัญหาคลื่นความถี่รบกวนเป็นอีกประเด็นที่ที่ประชุมให้ความสำคัญ ที่จะต้องมีการร่วมมือกันให้ใช้คลื่นความถี่ในกลุ่มประเทศอาเซียน เป็นไปในทิศทางเดียวกัน และมีความสอดคล้องกับที่ ITU กำหนด
อีกเรื่องหนึ่งก็คือเราจะทำอย่างไรเรื่องของปัญหาเรื่องของการ interference หรือการแทรกแซงในคลื่นความถี่ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็สามารถที่จะพูดคุยกันนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในคลื่นย่านที่ทาง ITU เองนะครับก็ได้นำมาใช้ ในเรื่องของโทรคมนาคมหรือโมบายด้วยเช่นคลื่นย่าน 700 ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะมีความร่วมมือนะครับมีคณะทำงานร่วมกันว่าจะทำอย่างไรถึงจะแก้ปัญหาเรื่องของการรบกวนคลื่นความถี่ซึ่งกันและกัน
นอกจากนี้กสทช.ด้านกฎหมายยังได้หารือกับผู้บริหารระดับสูงของบริษัทมาซิสบริษัทผู้ให้บริการกิจการโทรคมนาคมที่ใหญ่ที่สุดของมาเลเซียเพื่อแลกเปลี่ยนประสบการณ์และเป็นอีกหนึ่งบริษัทที่ให้ความสนใจที่จะเข้ามาลงทุนด้านโทรคมนาคมในประเทศไทยด้วย